ชวนเล่นเกมไหนอะอันไหนของหนูเดมอนเหรอ
นี่ของหนู จอยเข้าไป เดี๋ยวรอ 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 เดี๋ยวเดินไปหา
ไหนอะแม่อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยก็นี่
เกมอะไรเนี่ย
นี่ไงก็เกมออบบี้ไง
โหย ออบบี้ออบบี้
นี่ นี่นี่ตาอยู่นี่ตาอยู่นี่
แล้วแม่ต้องเดินไปไหนอะ
เก็เดิน
เดินตรงไปเฉยๆเนี่ยเหรอ
ใช่ เดินไปเรื่อย
มันกระโดดอะ
ๆก็มันกระโดดให้เมย์
เดินเฉยๆเนี่ย หรือต้องเก็บ bubble หรือเปล่าเนี่ย
ใช่จ้า
อ้าวไม่บอกโหเดินเลยแล้วประตูไหน
<laughs> ไม่บอกหายิง
อ้าวก็เดินตามหนูไปแล้วกันถ้าแม่ตายอะแม่ออกเลยนะ
มาทำไมอ่ะ
ประตูไหนบอกมาสีอะไร
นี่ นี่ นี่
เหลืองเหลืองแล้วอะไร
เดี๋ยวกันนี่ไง
ไป เดินผิดทาง
นี่ไง นี่ไง นี่ไงกระโดดอยู่เนี่ย กระโดดอยู่
ทำยังไงแม่ถึงจะเห็นแม่เนี่ย
นี่ไงก็แม่เห็นตัวเองอยู่เนี่ยเนี่ยแม่
อันนี้ต้องเดินยังไงเนี่ยอันเนี้ย
แม่ก็ต้องเดินตรงๆไปเลยห้ามตกอ่ะ
เดินตรงๆอย่างเดียวล่ะ
หนูก็เดินตรงๆ <laughs> ก็หนูเดินตรงอ่ะ
จำไม่ได้แล้วกระโดดยังไงนะ
นี่ ก็มันจะมีปุ่มที่มันมีลูกศรขึ้นก็กระโดดไง มีปุ่ม
อืม
ปุ่มกระโดดไง
ตรงนี้เดินอย่างเดียวเลยโอ้ยง่ายจังละเกมเนี่ยฮะ
อืม แล้วหนูอยากให้หนูเข้าวันที่ยากขึ้นไหมล่ะ
อันนี้แหละ
อยากให้หนูเข้าวันที่ยากขึ้นไหม
นี่แหละเดมอนนี่แหละเดมอน เดมอนหัวไม่มีหัว
มี
เดมอน
แล้วหัวล้าน
เดมอนหัวล้าน
เอา
อันนี้ห้ามลงดาวเหรอ
ใช่
เอาเดินยากแล้วเนี่ยแม่
เดินตรงมาเลย
แม่ชอบเดินเบี้ยวไง
อ๋อ
อันนี้อ่ะ
ชึบ
กระโดดด้วยเหรอ
จะกระโดดหรือไม่กระโดดก็ได้ เดินตรงที่มันมีสีอะตรงที่มันมีช่องว่างก็อย่าเดิน
โอ๊ยกระโดดยังไงเนี่ยจำไม่ได้แล้วกระโดดยังไง
ก็นี่ไงตรงนี้ไงปุ่มกระโดด
อ๋อมองไม่เห็นมือบางเอง
นี่นี่นี่
ไม่เห็นตกเลย ใครตก
แม่หนูไงตก แม่ไม่ตกแต่หนูตกอะเป็นไปได้ไง
อ้าวแม่เล่นเก่งขึ้นแล้วเดี๋ยวนะ
no no
ว้ายจะตกแล้วเกือบเกือบตกใจหมด
ใครถึงเส้นชัยก่อนชนะนะ
เส้นชัยอยู่ตรงไหนล่ะ
เส้นชัยก็จบเกม
โหโหยทำไมเดินเร็วอ่ะ
ก็แม่แบบแบบเดิน
โอ้ยมือบาง
เดินแบบนี้ไปเลยไง
เดินตรงไหนวะเนี่ย
เดินจะเดินตรงกลางก็ได้หรือว่าจะเดินซิกแซกก็ได้ตามนั้น
เดินดีๆเฮ้ยเดินดีจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ใครถึงเส้นชัยก่อนชนะ
ก็เด็กก็ต้องเดินเร็วกว่าอยู่แล้วอะ เฮ้ย มันปีนกำแพงได้ด้วย
สไลด์ด
สไลเดอร์อีกต่างหาก
ูสไลด์ดู
ไปไหนเนี่ย
อ่า
เฮ้ย ตกไอ้ตกแล้ว
หนูไม่
นั่น เริ่มต้นใหม่เหรอ
ไม่ไม่เริ่มใหม่ไม่ได้เริ่มใหม่อีกทางนึงอีกทางนึง
อ้าว เดินผิด
หันหลังมาหันหลังมาหันหลังมา
เดินผิดทางเหรอ
หนูหนูไม่ตกแต่หนูไม่ได้ checkpoint หนูไม่ตกเพราะว่าหนูกระโดดทัน
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ไปไงอะ
แม่ก็จะกระโดดหรือเดินตรงมาแบบนี้ก็ได้อู้
ตรง ตรง ตรงสีเหรอ
อู้
เอ้ย อีกแล้ว เอ้า ไปผิดทางตลอด
ผิดทาง อยู่นี่
เอ้า <laughs> เธอชอบตรงที่สูงเหรอ
แม่แม่จะไปเดินตรงกลางทำไมเนี่ย
เอ้า หัวฉันหายไปแล้ว เอ้า มาแล้ว หัวฉัน เอ้ย อีกแล้ว
ช่วยเปล่า
ฉันจะไปได้ไหมเนี่ยเธอ
ช่วยเปล่าช่วยเปล่า เดินเดิน หรือไม่แม่ก็กระโดด หรือไม่แม่ก็กระโดดอย่าอย่าซื้ออย่าซื้อ
เฮ้ย อะไรเนี่ย จะให้ซื้อเสียตังค์เลย
แม่ก็หรือไม่แม่ก็กระโดดดิ
ค่อยๆเดินไปเธอ เอ้ย จิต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 เสียวเสียว
จึ๊บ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  เชียว
อีกแล้ว
อยู่นี่แม่อยู่นี่
โอ๊ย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 
ชืด ชืดชืดชืด
ลืมอ่ะ
อ่ะแม่อ่ะแม่ดูอ่ะแม่ดูดูเทคนิคดูเทคนิค
ก็เป็นคนเดินไม่ค่อยตรงทาง
ช่วยโบ
พูดตรงได้อย่างเดียว
ช่วยโบช่วยโบ
วายเขาผ่านมาแล้วเธอ
ช่วยโบ อ้าว
ว้ายเธอ ฉันจะตกตรงนี้ฉันก็ต้องเริ่มใหม่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
แม่ต้องกระโดดแม่ต้องกระโดดอันเนี้ยแม่ต้องเดินไปด้วยกระโดดไปด้วย
ทำไมอ่ะ มันลื่น
ไม่ ไม่มางั้นแม่จะตกไง
นี่มันพาแม่ซิกแซก
แต่บางครั้งมันจะซิกแซกจนเราตกนะแม่
เมื่อไหร่จะถึงนะเส้นชัยเนี่ย ฮะ โอ้ย มีดาวด้วย โอ้ย ห้ามเดินสีแดง ทำไมไม่บอก แน่น
อ๋อลืมบอกว่าห้ามโดนสีแดงลืมลืม
คอขาดเลย
ก็ขาดก็ขาด ไปก่อนแล้วนะ
อันนี้เอาอีกแล้ว อีกแล้ว เอ้า
เอาอีกแล้วอันหน่อย
เป็นอะไรไม่ค่อยจะ
อันหน่อยอันนี้ก็ตรงตรงไปเลย
เดินตรงทาง รู้แล้วก็มันไม่ค่อยจะตรงไง โอ้ย อันนี้ เอ้า ปกติเราชอบเดินพรมแดงไง
ก็ห้ามโดนสีแดงไง ห้ามโดนสี
ไอ้ฉันชอบเดินพรมแดง
พรมแดงอ่ะชอบเดิน ชอบเดินพรมแดง
มือจะเป็นตะคริวแล้วเนี่ย
อ้าวอย่าอย่ายิงอย่ายิงไม่อย่ายิงขอร้องอย่าอย่ายิง
ยิงอะไรอ่ะ
ไม่มันมีคนจะมายิงหนูเนี่ย
เหรอ
เนี่ยมีมีคนถึงเส้นชัยแล้วเนี่ยเขาได้ของอะไรมาเยอะเขาก็จะมายิงหนูเนี่ย
อันนี้คืออะไรเนี่ยวงกลมอ่ะ
แต่โชคดีเขาไม่มายิงหนู
กระโดดเหรอ
เออ แม่ไม่ต้องกระโดดก็ได้มันเดินตรงได้เลยอันนี้
อ้าวเหรอ
ชึบ
มันไม่เคยเดินตรงได้สักที
ชึบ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 
ชอบเดินเอียง อ้าว <laughs> ไม่รู้ว่ามีกับดัก
เอาแม่ถึงของหนูแล้วเหรอแม่เห็นหนูไหมหนูกระโดดอยู่ตรงนั้น
เห็น
อืมกระโดดขึ้นมา เดินมาเลยเย้แม่ก็แล้วก็มีใครนี่แหละมีพรมอะไรก็ไม่รู้แต่โดนหน้าหนูนั่น
อันนี้อะไรเนี่ย โดนัท
นู่นนู่นนะแม่แม่อยู่นิ่งๆก่อนแม่อยู่นิ่งๆก่อน
อะไร จะไปเดินโดนัทแล้วจะมันอยู่นิ่งๆอะไร
แม่อยู่นิ่งๆแป๊บนึงนู่นน่ะเห็นเช่นชัยไหมอยู่นู่นน่ะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเฮ้ยแม่ลืมไปว่าแข่งกันอยู่
สมน้ำหน้าหลอก
เอา
ทำยังไงเนี่ย
ไม่บอก
ไม่บอกปล่อยให้งงก็เดินตรงไปเรื่อยๆ โอ๊ย เกือบไปเธอ เธอจะมาบังฉันทำไมเนี่ย
ไม่ ไม่ให้ไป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 
อันนี้อะไรอะ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
สีแดงอีกเปล่า
ต้องโดนสีแดง
ฮะ
ต้องโดนสีแดง
ไม่โดนดิ ก็หนูกระโดดอะ ไอ้
ก็หนูอยากกระโดดอ่ะ
โอ้ย มือเป็นตะคริวแล้ว โอ้ย เนี่ย มองไม่เห็นทาง เดินตามนี่เหรอ
แม่แม่มีคนใส่ชุดมะพร้าวด้วย
เอ้ย ตก
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นเหรอ
อืม
แม่มันมีอันนึงที่แบบเราเราเราไปกดเรากดโดยใช้กดเดินได้ไม่ต้องแบบเดินอย่างเงี้ย
อ้าว
ถ้าเราแบบเดินอะไรไม่ค่อยตรงอะ
ไหนทำไง
เข้ามากด setting กด movement
ไม่เห็นมีอ่ะ
เออเออ tap to move นี่
ไหนล่ะ
เนี่ย
แล้ว
แม่ก็กดแม่สมมติแม่จะไปตรงนู้นแม่ก็กดตรงนู้น
อ๋อ ให้มันเดินให้อ้าวไม่บอกแต่แรก
มันก็จะให้เดินให้
โห จะได้ไม่ต้องมาปวดมือเนี่ย
แล้วพอถึงแม่ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
ทำไมอ่ะ ก็ไม่กลับไม่ได้เหรอ ให้มันเดินเลยอ่ะ
แม่กลับก็ได้แม่ก็จะกดเดินอย่างแม่ก็ต้องกดเดินอย่างเดียวไง
อืม มันไม่เดินให้อ่ะ ไหนอ่ะ
แม่ก็ต้องกดเอาเองไง
ไหนอ่ะ อ๋อ อย่างเงี้ย <laughs> ไม่เอา
เออ
ไม่เอา
เห็นไหมมันใช้แค่ตอนที่แบบเราเดินอะไรไม่ค่อยตรงไงแม่เออเออ
ผิดบรรทัดแล้ว
ผิด ผิดผิด
โอ้ย เลยฉันเกลียด
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยถึงด่านที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะ
จะถึงเส้นชัยแล้ว
หรอ
โอ้ย โอ้ย ติดเสา อะไรเนี่ย ไปไหนเนี่ย ให้กระโดดเหรอ
ที่ไหนอะ ตรงไหน
เนี่ย
อืมแม่แม่ห้าม
เอา <laughs> มองไม่เห็นไง
ก็ต้องเดินเอาไง
อยู่ใกล้
โอ้ยแม่ใกล้ถึงหนูแล้วแม่ใกล้ถึงหนูแล้วโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้แม่เฮ้ย
ก็ยังว่านึกว่าให้กระโดดเอา
เฮ้ย ผิดทาง มาตายแล้วมาผิดทาง
เอาตกอีก
หนีหนีแม่ ไอไอวงกลมแม่ต้องกระโดด
อืมดีกระโดดอะไร
ทูทู
เอากระโดดเลยชอบเหินฟ้า
ทู ทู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 
ถึงแล้วเหรอ
ยัง
คนถึงมันเหาะมาหาแม่
ใช่ คนถึงมันเหาะมาหาแม่ได้
เอา
เฮ้ย
ชอบเดินเลยยังไง
เก็บตก เฮ้เส้นชัยอยู่ไหนอะเส้นชัยอ่า
เสียวโอ้ย เสียวอ่ะ
ดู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 
โอ้ยลุ้นหัวใจจะวาย
ดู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 
อันนี้ไปไงเนี่ย
ว้าว
เส้นเดียวเนี่ยเหรอ
ฮะ
เนี่ย
เส้นเดียวก็เดินไปตรงนั้นอยาก แม่เดินตรงไหมล่ะ
มันไม่ตรงเลย
ไม่ตรงนี่ก็ชี้อันนี้สิ ชึบ กดไปตรงนู้นจะได้ไม่ต้องเดินเยอะ <laughs> มันกระโดดให้ด้วย <laughs> เอาแล้วก็เปลี่ยนเป็นปกติอะ ห้ามโดนสีแดง
ห้ามโดนอะไร
ห้ามโดนสีแดง
อีกแล้ว
ก็สีแดงเป็นลาวา แม่จะโดนลาวาแม่อยากกินลาวา
โอ้ย ใครในตัวอ้วนคือใครเนี่ย
เนี่ย
ยืนข้างแม่
ไม่รู้สิแม่ห้ามโดนไข่ทับหัวมันจะมีไข่ขึ้นมาทับหัวไหม
มันเดินทะลุรูไข่ได้ไหม
ได้แต่แม่ห้ามโดนไข่ ใกล้ถึงแล้วนะ นิต้าใกล้ถึงแล้วแม่
เอ้ามันมาขวางทำไมเนี่ย
ถ้าแม่มาอยู่ตรงเนี้ยของหนูแม่จะรู้เลยว่าเส้นชัยมันไม่ได้ใกล้อย่างที่แม่บอก เพราะมันไกลมากมาก ตกตุย ตกตุย
ทำไมเธอเดินไม่ตรงเลยเนี่ย
ถึงไหนแล้วหรอ
ถึงกำแพงเมืองจีน
อ๋อถึงเฮ้ยแม่ก็ถึงแล้วนะ
เอาตก เอาเดินดีๆ
จะถึงแล้วจะ
เอาอีกแล้วอีกแล้ว ใช้ได้ไหม
ใช้ได้
เมื่อยมือหมดแล้วเนี่ย
มันเกิดจริง
ไป ไปไงไม่เดินนะ มันจะเดินไปไงลูกไม่เห็นเดินเลย
มันก็ต้องกดไปไงแม่ต้องกด
อ่า
มันกระโดดให้ด้วย เฮ้ย อ้าว กด เนี่ย มันถึงตรงนี้ก็เดินไปเลย
มันไม่ยอมตกให้เลยนะ
โอ้ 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 ให้มันเดินไปให้เลย
อืม เพราะมันเดินยากนะ
ชึบ โอ้
อ้าว มันทำตกเองได้ด้วยเหรอ
เออแป๊บนึงแป๊บนึงกด ใช่ มันทำตกเองได้
มันแกล้งเลย
อ่ะ กลับมาปกติแล้วแม่ตุ๊ก
โห เดินไงล่ะเงี้ย เดินยาก
แม่จะเดินช้าๆหรือว่าจะเดินยังไงก็ได้ ตามไม่ซีเรียสขอแค่ใครชนะก่อนชนะเฮ้ยแม่เห็นหนูไหม
ไม่เห็นหรอก
แม่หันไปทางนู้นหันไปทางนู้นหน่อย แม่ใช้มุมกล้องแม่หันไปทางนู้นหน่อย
จะหันไปทำไมล่ะจะเดินอยู่
แม่ก็จะเจอหนูไอ้แม่ก็จะเจอหนู
ก็จะเจอทำไมล่ะแข่งกันอยู่
หันหันไปมองหนูหน่อยหนูขอร้องนะหนูหนูอยู่นู่น
ไกลจัง
จะชนะแล้ว หนีดีกว่าโอ้โห แม่ตรงนี้แม่คิดว่าตรงนี้แม่จะผ่านได้ไหมโดยที่ไม่ต้องใช้อันนั้นอะ ดูดิดูดิ
ถึงว่ามันเล่นไว
ทำไมอ่ะแต่หนูไม่ได้ใช้อันนั้นหนูเดินเอา
ปวดมือหมดแล้วเนี่ย
วะ ฮิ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  ไม่รอให้รอไหม
ไม่เห็นไปเลย
ให้รอป่ะ
แม่เลือกแล้วไม่เห็นไปเลยหรอก
ก็เดินไปชี้อ๋อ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 เจอเออ
เลือกแล้ว move เนี่ย tap to move อะ
แม่ก็ต้องกดไง <laughs> แม่ก็กดไปนู่นเลย มันเดินให้
อ้าว มันเดินเป็นไหมเนี่ย
<laughs>
ปล่อยมัน
เอา
เอาเอาเอา
เออเอามันตกให้มัน